สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ในแบบ Grow a Garden นั่นเองนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาบอกข่าวดีนะครับผมนะสำหรับคนที่อ่าใส่ชุดเขียวนะครับนะแบบนี้นะครับผมนะฮะซึ่งในวันอัปเดตนะครับนะอ่าทางเจนเดลนะจะมีอ่าการแบบแจกสัตว์เลี้ยงนะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับผมมันเหมือนแบบมันเหมือนตุ่นสิงโตป่ะนะครับผมนะดูไม่ออก มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะส่วนความสามารถก็ยังไม่รู้นะว่ามันทำอะไรได้นะครับผมนะฮะซึ่งคนที่จะได้นะคือต้องเข้าร่วมเอ่อตัวเขียวแบบนี้เท่านั้นนะฮะแล้วก็อยู่ตอนอัปเดตนะครับผมนะฮะสามทุ่มพรุ่งนี้นะครับนะทุกคนก็รอติดตามดูได้นะครับนะอย่าพลาดนะครับนะผมบอกเลยว่าถึงแม้ผมเขาเรียกว่าอะไรถึงแม้แบบ ความสามารถมันอาจจะไม่ดีนะครับผมนะดีไม่ดีไม่รู้แหละนะแต่ว่ามีไว้ดีกว่านะครับเผื่อมันจะมีบั๊กอะไรอย่างนี้นะครับนะทุกคนเออ <laughs> เหมือนกับลิงแล้วนะครับมีบั๊กลิงนะครับผมเหมือนรู้สึกว่าเวอร์ชันนี้มันจะแก้แล้วนะครับหนึ่งเจ็ด เอ่อหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับนะเหมือนน้องๆเขาบอกว่าลิงมันไม่ยอมนั่งแล้วพี่เนี่ยผมขอลองดูดิ โอเค เนี่ยผมขอลองดูดิลิงมันไม่ยอมนั่งหรอ ลิงมันไม่นั่งแล้วหรอเขาลบลิงออกแล้วหรอ แป๊บนึงนะทุกคน หนึ่งออกแป๊บ ไหน เข้าไปนั่งนี่หว่า หมายถึงว่าถ้าเวลาเทรดหรืออะไรอย่างงี้มันไม่ยอมนั่งหรอไม่รู้เหมือนกันแฮะเออโอเคนะครับผมนะฮะก็ผมก็จะบอกข่าวประมาณนี้นะครับว่าอย่าพลาดนะครับนะสำหรับเอ่อวันที่อัปเดตนะครับนะพรุ่งนี้นะครับในวันเสาร์สามทุ่มนั่นเองนะแล้วก็อย่าลืมมาจอยเอ่อกับเจนเดลด้วยนะครับนะแต่งตัวเป็นตัวเขียวกับเอ่อ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับนะแล้วน้องๆก็จะมีโอกาสนะไม่ใช่มีโอกาสเลยน้องๆก็จะได้นะสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นั่นเองนะครับนะที่แจกฟรีทุกคนนะสำหรับคนที่ใส่ชุดเขียวแบบนี้นะครับนะทุกคนก็อย่าลืมมาจอยกันด้วยนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมออนไลน์ด้วยนะครับนะตอนเกมอัปเดตนะอันนี้คือสำคัญเลยนะฮะถ้าน้องๆแบบแต่งตัวเป็นสีเขียวแบบนี้แล้วนะแต่น้องๆไม่ได้มาเล่นตอนที่เกมจะอัปเดตน้องๆก็จะไม่ได้นะครับผมนะคือ เอาให้ได้เอาง่ายคือต้องมีชุดเขียวแล้วก็มาเล่นตอนอัปเดตนะครับผมนะก็จะมีโอกาสได้นะครับผมนะฮะไม่ใช่มีโอกาสแต่คือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะทุกคนเออโอเค ซึ่งผมเปิดไข่ก่อนแล้วกันนะฮะ ผมดองไข่ไว้ มาดิ ผมยังไม่ได้คิซึเนะแดงเลยทุกคน โอ้โหได้แต่หมา ได้แต่หมาฮะ อยากได้คิซึเนะแดงอ่ะ โอเคเปิดไป อุ้ยอะไรอ่ะ <laughs> ไม่รอขึ้นฟ้างั้นนะทุกคน โอ้ตัวเล็กอะไม่เอาถ้าได้ตัวใหญ่นี่เอาอยู่ฮะ โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ <coughs> ตัวอย่างเล็กเลยเมื่อกี้ โอ้ย น่าเก็บไว้อยู่นะ คือไอ้ buff ทานคิวนะ คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน แต่ว่าผม เหมือนจะมีอยู่แล้วป่ะ เก็บไว้สักตัวก็ได้มา เผื่อมีบงมีบั๊กอะไรอีกฮะ เผื่อมีอีวงอีเวนต์หน้าให้เล่นนะครับ เก็บไว้ดีกว่า โอ้หมา ไม่เอา โอเค กระเป๋าผมจะเต็มฮะ ที่ไม่ใช่อะไรหรอกที่ผมแบบเปิดตัวหนึ่งแล้วไปขายฮะ ผมเชื่อได้น้องๆก็ทำแบบนี้แหละ <laughs> โอ้โห ตัวอย่างเล็กเลย ผมเปิดมาผมไม่เคยได้สัตว์ยักษ์เลยนะ เอาจริงๆไหม เฮ้ย ผมอยากได้สัตว์ยักษ์มากเลยว่ะ สักทีดิ โชว์ในคลิปหน่อย สัตว์ยักษ์ สักสองร้อยโลโอ้โห ทำไมลิงมันเปิดสูงงั้นแล้วทุกคนใครเป็นบ้าง อุ้ย ตัวมันจะใหญ่อยู่นะเนี่ย กิโลเนี่ย สองจุดห้าเจ็ด ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ ขายทิ้งเลย ถ้าได้สักสี่ห้าโลนี่คือใหญ่แล้วนะทุกคน เอา รีบวับไปหน่อย ถ้าได้สักสี่ห้าโลนี่ถือว่าใหญ่แล้วนะ เฮ้ย ทำไมมันขายไม่ไปอ่ะ บั๊กอะไรเนี่ย บั๊กที่เรียกว่าเน็ตช้าครับ คิซึเนะแดง ขอที โอ้โห ผมยังไม่เห็นไม่ได้เลยฮะ คิซึเนะแดง แม่งจะสองอัปเดตแล้วทุกคน ไข่ยังเหลือเฟืออยู่เลยอะ อันนี้แหละขอปลาหมึกก็ได้ คาบิบาร่าตัวใหญ่ก็ได้ ไม่ปลาหมึกคาบิบาร่า ไม่ไม่ก็นกกระจอกเทศตัวใหญ่ โอ้โห อยากได้ตัวใหญ่อะ ไม่มีสัตว์ยักษ์กับคนอื่นเลย อุ้ยเดี๋ยว กดขายทั้งหมด โอเคนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับนะทุกคนก็คือ เอ่อ ผมก็จะบอกประมาณนี้แหละนะครับนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับผมนะแบบไม่ให้พลาดนะครับนะก็อย่าลืมแต่งตัวเขียวนะครับนะแล้วก็มาเล่นตอนที่เกมอัปเดตนั่นเองนะครับเจเนแล้วก็ทำการแจกนะครับผมนะเหมือนผม ยัดตู้ไว้แป๊บนึงฮะ <laughs> ยัดตู้ไว้ทีเล็ก เฮ้ย เรนโบว์วะน้อง โอ้โห ตัวแรก <laughs> ทีเล็กเรนโบว์ โอ้โห โอ้ยนี่ไง เอ้า แต่ทำไมสีมันไม่เรนโบว์วะ มีแค่ออร่าเหรอ โอ้ยนี่ไง โอ้โห เฮ้ยผมได้ทีเล็กเรนโบว์กับคนอื่นแล้วทุกคน ลด cooldown มาเท่าไหร่เองอะนิดเดียวเองนะทุกคน ไม่ได้เยอะนะ แต่ก็ได้อยู่อะแต่สีแม่งสวยดีฮะ เก็บไว้ <laughs> โอเคนะครับผมนะฮะก่อนที่จะไปนะครับผมนะผมลืมสปอนเซอร์อีกแล้วนะครับผมนะร้าน Nemo Shop นะครับผมนะสำหรับใครที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงโกงๆเทพๆนะครับผมนะมีทุกสัตว์เลี้ยงมีทุกตัวเลยนะครับผมนะก็ลองเข้าไปหาดูได้นะครับในในร้าน Nemo Shop นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะและทางร้านจะมีรับบริการรับฟาร์มด้วยนะฮะแล้วก็มีบริการรับ gift game pass ทุก map เลยนะครับผมนะลองเข้าไปดูกันได้นะครับว่าอยากจะ gift map อะไรนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye